ก็ต้องกรา สวัสดีน้องๆเด็กไทยทุกท่านทุกคนกันด้วยนะครับนะครับวันนี้มาอยู่กับพี่เช่นเคยนะครับช่อง BreeS Channel นะครับก็วันนี้เรามาอยู่กันในเกม Garena Free Fire นั่นเองนะครับผมนะนะครับวันนี้นะครับพี่ก็จะมาสอนนะครับผมทำให้เกม Free Fire ตอนเล่นนะครับให้ลื่นไหลลื่น
Chegou a hora,
เน็ตไม่ปิงแน่นอน
solta o som.
100% นะครับวิธีนี้ได้แน่นอนนะเพียงแอปเดียวเท่านั้นไม่ต้องเสียตังค์ไม่ต้องอะไรแน่นอนฟรีๆกันไปเลยวันนี้มาบอกวิธีการทำฟรีๆไปเลยไหลลื่นโคตรจะไหลลื่นเลยนะครับแล้วก็ปรับ frame rate ให้ดันให้สูงสุดโคตรลื่นไปเลยนะครับผมก็ ก่อนจะไปรับชมวิธีนะครับหรือว่าขั้นตอนการทำนะว่าทำยังไงก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งให้ช่องพี่ด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้กันด้วยนะครับถ้ามีประโยชน์นะครับผมแล้วก็พี่จะมาแจกเพชรกันด้วยนะครับผมถ้าใครอยากได้นะครับคอมเมนต์อยู่เดี๋ยวมันชื่อเฟซไปใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับที่สำคัญดูคลิปนี้ให้จบนะครับดูคลิปนี้ให้จบถ้าใครดูไม่จบ
Chegou a hora, solta o som.
พี่ก็ไม่แจกนั่นเองนะครับถ้าไม่
Chegou a hora,
จบพี่ก็ไม่แจกนะครับคลิปนี้พี่ขอ
solta o som.
1,000 ไลค์นะครับคลิปนี้พี่ขอ 1,000 ไลค์ภายในวันนี้วันเดียวเท่านั้นนะครับถ้าไม่ครบพี่ก็ไม่แจกนั่นเองถ้าครบพี่แจกทันทีเลยนะครับผมนะโอเคถ้าพร้อมกันแล้วพี่ขอ1ไลค์ก่อนเลยนะกดคนละ1ไลค์ก่อนเลยนะครับคนละ1ไลค์ก่อนเลยนะครับโอเคถ้าพร้อมกันแล้วเดี๋ยวพี่พาไปดูเลยนะ
Chegou a hora,
ครับผม
solta o som.
ขั้นตอนแรกนะครับให้เรามาที่นะครับผม มาที่ Play Store ก่อนนะครับใน Android นะครับ iOS ยังทำไม่ได้นะครับอันนี้เป็น Android ก่อนนะครับระบบ Android ไม่ว่าจะเป็นเวอร์ชันไหนก็ได้นะครับพอเรามาหน้าแรกใช่ไหมครับผมให้เรากด ค้นหาเลยนะครับพิมพ์ว่า GL นะครับแล้วก็ Tool นะครับพิมพ์แค่นี้ก็มาแล้วนะครับก็คือ นี่นะครับผม GL TOOL นะครับก็จะได้มาแรกเลยนะครับนี่เลยนะครับหรือว่าใครไม่มาแรกแล้วกดอันนี้ได้เลยนะครับผมนะกดไปปุ๊บหนึ่งครั้งนะครับผมปุ๊บอันนี้เนาะ ก็จะมีเยอะแยะมากมายมาเลยนะครับแต่ว่าเราเอาตัวนี้นะครับก็จะมีอันนี้ตัวธรรมดานะครับส่วน ตัวโปรคือตัวนี้นะครับผมอันนี้เสียตังค์นะครับไม่ต้องไปเอานะครับผมเราเอาตัวฟรีดีกว่านะครับไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับจากนั้นเรากดติดตั้งไปเลยนะครับตรงนี้ให้มีกดติดตั้งนะครับผมเรากดติดตั้งไปเลยนะครับหนึ่งทีปุ๊บนะครับพอเรากดติดตั้งไปนะครับมันจะมี บอกนะครับว่าให้เปิดนะครับผมว่าให้เปิดนั่นเองนะครับผม ว่าให้เปิดเรากดเปิดไปเลยนะครับหนึ่งครั้งปุ๊บ นะครับจากนั้นรอสักครู่นะครับผม จากนั้นรอสักครู่พอทุกคนนะครับได้หน้านี้แล้วนะครับเป็นหน้าตรงนี้เลยรูปสีแดงนะครับ ADR ENO นะครับหน้าตรงนี้แล้วนะครับผมขั้นตอนแรก เดี๋ยวพี่พาไปช้าๆเลยนะครับเดี๋ยวพี่พาช้าเลยดูเมาส์พี่ดีๆนะครับผมนะเรามากดตรงนี้ครับผม app list นะครับผม app list ตรงนี้นะครับเป็นจุดๆ9จุดนะครับตรงนี้นะครับผมดูเมาส์พี่ดีๆนะ กดไปหนึ่งครั้งนะครับผม ในส่วน app list นะครับผมก็คือ มันจะบอกว่าคุณต้องการ เร่งความลื่นให้แอปไหนนะครับให้เกมไหนนั่นเองนะครับน้องๆเข้าใจไหมครับผม ฟังดีๆนะครับผมก็คือ app list ก็คือเราต้องการให้แอปไหนที่จะตั้งค่าให้ลื่นนะครับ นะครับผมเรากด Free Fire แรกเลยนะครับตัวนี้เลยนะครับผมเรากด select ไปเลยนะครับพี่อ่านถูกหรือเปล่าวะ <laughs> แล้วก็กด yes ไปครับผมyes ไปหนึ่งครั้ง ระบบก็จะบอก tap back booster for home นะครับผมก็หมายความว่าให้เรากดไปต่อที่ home นะครับก็คือตรงนี้รูปบ้านตรงนี้นะครับผมนี่นะครับผม กดไปหนึ่งทีครับผมปุ๊บก็จะกลับมาหน้าเดิมแล้วนะครับก็คือหน้า app list เมื่อกี้ก็คือให้เราไปเลือกนะครับผมเลือก แอปที่เราจะให้มันลื่นแล้วก็ปรับFPS นั่นเองนะครับผมอ่ะโอเคนะครับจากนั้นเรากดตรงนี้นะครับผม tap to อะไรสักอย่างนะครับเรากดไปนะครับนี่นะดูใหม่นะครับตรงนี้นะตรงรูป ควันฉลวดนะครับผมตรงนี้นะครับผมกดไปหนึ่งทีปุ๊บนะครับก็จะมี2ตัวเลือกนะครับมีตัวนี้นะครับแล้วก็ตัวนี้เราเลือกตัวนี้ไปเลยนะครับผม นะครับผมเรากด select ไปนะครับข้างล่างสีฟ้านะครับผมเลือกเอาใหม่นะครับผมช้าๆเลยแบบละเอียดเลยพี่ไปแบบช้าๆนะครับสำหรับใครที่ไม่ทันนะครับกดตัวนี้1ครั้ง เรามากดตัวนี้นะครับผมหรือว่าปัดไปข้างบนก็ได้นี่เลยกดตัวนี้1ครั้งแล้วก็มากดรูปสีฟ้านะครับ1ครั้งปุ๊บ โอเค มันจะไม่มีแสดงผลอะไรนะครับถือว่าเรากดไปแล้วนะครับยืนยันไปแล้วจากนั้นมากดข้างบนนะครับแหงนหน้ามาดูข้างบนนะก็คือเป็นรูป3ขีดตรงนี้นะครับเรากดไป1ที่นะครับผม มันก็จะบอกว่าinstall นะครับผมอะไรสักอย่างนะครับก็จะมีให้เลือกเลยนะครับอยู่4อย่างนะครับมีให้เลือกอยู่4อย่างนะครับผมก็คือ Auto Gaming Mode นะครับผม Game Turbo นะครับ Game Tuner นะครับผมAuto Game Gaming Setting นะครับผมก็จะมีหลายอย่างเลยนะครับมีหลายอย่างเลยไม่ว่าจะเป็น Turbo ก็คือเร่งความเร็วนั่นเองนะครับแต่ว่าพี่ไม่แนะนำนะครับพี่แนะนำตัวนี้นะครับก็คือ Game Tuner นะครับผมเอาใหม่นะครับผมก็คือเดี๋ยวกลับได้ไหมเนี่ย Game Tuner ตัวนี้นะครับกดไปหนึ่งทีนะครับมันก็จะเด้งมาหน้าตรงนี้นะครับผม มันบอกวิธีนะครับผมก็คือถ้าเราเลือกแล้วนะครับเราเลือกช่องนี้แล้วเราก็ปัดไป ปัดซ้ายไปนะครับผมปัดอย่างนี้นะครับเห็นไหม ปึ๊บอย่างนี้นะครับผมโอเคอันแรกก็คือให้เรากดแถบเดิมนะครับ tap to select นั่นเอง option นั่นเองนะครับ หน้านี้นะครับก็จะให้เราเลือกนะครับขนาดของไฟล์จอที่เราเล่นเกมนะครับผมจะต้องการแบบไหนนะครับผมก็จะมีในส่วน 1080p นะครับหรือว่าขนาด 1920 คูณ 1080 นะครับขนาดนี้คือมาตรฐานนะครับผมก็คือความเร็วเนี่ยก็ไม่ใช่ความเร็วดินะครับก็คือไฟล์จะเป็น FHD นั่นเองนะหรือว่าจะเป็น ไฟล์อันนี้ 2K หรือ 4K นี่พี่ไม่แน่ใจนะครับผมก็เป็น 2560คูณ1440นะครับ อันนี้ก็เพิ่มขนาดไฟล์แบบละเอียดขึ้นมาอีกนะครับ แต่พี่แนะนำเนี่ยก็คือ1920นะครับ ก็คือขนาดมาตรฐานนั่นเองนะครับผมขนาดมาตรฐานตัวนี้เลยนะครับ สำหรับน้องๆคนไหนโทรศัพท์ที่ คิดว่ารับภาพไม่ไหวนะครับ ก็กดมาที่1,600ก็ได้นะครับ1,600คูณ900นะครับ HD บวกนั่นเองนะครับ แต่ว่าพี่แนะนำก็คือ 1920 นั่นเองนะครับ แนะนำตัวนี้นะครับผมเนาะ แนะนำตัวนี้เลยนะครับเรากดจากนั้นกด select ไปเลย 1 ครั้ง จากนั้นมาช่องที่2นะครับ จากนั้นมาช่องที่ 2 ก็คือจะเป็น setting ในส่วนGPU แล้วก็ CPU นั่นเองนะครับ GPU และ CPU นะครับ ก็จะบอกรายละเอียดตรงนี้นะครับ หลักๆก็คือ GPU แล้วก็ CPU ของเครื่องนะครับผม CPU ของเครื่องเนาะเรากดตรงนี้เหมือนเดิมนะครับ Tap to select option นั่นเองนะครับผมนะ มันจะมีเลือกหลายอย่างเลยนะครับผมสำหรับพี่อธิบายก่อนนะครับ ก็จะมี หลายอย่างเลย มี smooth มีธรรมดา มี HDR มี HD นะครับผม แต่พี่แนะนำเนี่ยก็คือ HDR นะครับ HDR นั่นเอง กด select ไป นะครับผม แล้วก็ส่วนสำคัญอีกอันนึงนะครับ ส่วนสำคัญอีกอันนึงก็จะเป็นตัวนี้เลยนะครับ เป็น FPS นั่นเองนะครับผมเรากดเหมือนเดิมTap to select option นะครับผมตรงนี้แหละครับผมสำคัญเลยนะครับ เราจะเลือกเป็นกี่ frame rate นะครับผมนะ ก็จะมีในส่วน high 30 frame rate นะครับผม มี medium หรือเปล่านะครับ25 25นะครับผม แล้วก็ low 20นะครับ แล้วก็ธรรมดาพื้นๆนะครับผม อันนี้Extreme นะครับ60 นั่นเองนะครับ ก็คือ 60 frame rate นั่นเองนะครับ หรือว่าใครจะเอา 30 frame rate ก็ได้นะครับ พี่แนะนำเนี่ยก็คือ 30 กับ 60 นั่นเองนะครับ แต่พี่จะดันสุดไปเลยก็คือ 60 นั่นเองเนาะพี่จะดันสุดไปเลย 60 เนาะ นะครับผม แล้วก็ในส่วนต่อไปเนี่ยก็จะเป็นตัวนี้เลยนะก็จะเป็น graphic style อะไรสักอย่างนะครับ Graphic style I use list อะไรสักอย่างนะ the color ก็คือกราฟิกในส่วนกราฟิกของสีภาพต่างๆนะครับผมเนาะเดี๋ยวพี่อธิบายให้ฟังนะครับ พี่ก็พอแปลได้อยู่นะครับ เล็กน้อยนะครับผม นะครับผมก็เป็นสีนะครับ พวกสีภาพต่างๆเอฟเฟกเวลาเราเล่นเกมนะครับ ว่าจะให้สมจริงขนาดไหนก็อยู่ที่ตัวนี้นะครับ เวลาปรับนะครับผมเรากดเหมือนเดิมเลย Tap to select option นะครับผมก็จะมีให้เลือกหลายอย่างเลยนะครับ มี คลาสสิกมี colorful นะครับ มีRealistic อะไรสักอย่างนะครับ มี soft นะครับ มี movie นะครับ แล้วก็มีแบบธรรมดานั่นเองนะครับ แต่พี่แนะนำให้ดันสุดไปเลยก็คือ movie นั่นเองนะครับ กดไป กด select ไปนะครับผมหนึ่งครั้ง นะครับผม แล้วก็เลื่อนไปอีกทีหนึ่งนะครับให้เป็น shadow นะครับ เลื่อนต่อไปเป็น shadow เลยนะครับผม ในส่วน shadow เนี่ยก็จะเป็นในส่วน ควบคุมอะไรสักอย่างนะครับ แต่ว่าทำให้เร็วแน่นอนนะครับเรากดลองกด Tap to select option ไปก่อนนะครับ นี่ก็จะมีเลือก 2 อันนะครับผมเราก็กดตัวนี้ไปเลยนะครับนะครับผม แล้วก็ในส่วนนี้นะครับในส่วนสุดท้ายนะก็จะเป็น MSAA นั่นเองนะครับ อันนี้พี่ก็ไม่แน่ใจว่าเป็นในส่วนไหนนะครับ แต่ว่าจะเพิ่มให้ความไหลลื่นแน่นอนนะครับ เรากด Tap to select option ไปหนึ่งครั้งนะครับ ก็จะมีเลือก 2 อันเหมือนเดิม เรากดเหมือนเดิมเลยตัวนี้นะครับตัว Enable นะครับดูถูกหรือเปล่าวะ <laughs> อ่านถูกหรือเปล่าเนี่ยกด select ไปเลยหนึ่งครั้งนะครับ อ่ะนะครับผมก็ ทำเสร็จไปทุกอย่างแล้วนะครับเราก็เลื่อนดูก็ได้นะครับหรือว่าใครไม่แน่ใจนะครับว่าปรับอันไหนตามพี่ยังหรือว่าใครจะปรับแล้วแต่ส่วนตัวก็ได้นะครับประมาณนี้เลยนะครับจากนั้นให้กดออกนะครับกดออกตัวนี้ไม่ใช่ปัดหน้าจอนะครับกดออกตัวนี้ไปเลยแล้วก็เข้าไปที่เกมนะครับเกม Free Fire นะครับก่อนเข้าเนี่ยก็คือปัดหน้าจอ Free Fire ไปก่อนนะแล้วกดเข้าเกมนะครับผมนะ
Chegou a hora,
ก็จะเล่นได้เลยนะด้วยความไหลลื่นแล้วก็อย่าลืมนะครับมาตั้งค่าตรงนี้ด้วยนะครับผมตั้งค่าตรงนี้ก็คือ
solta o som.
สำหรับโทรศัพท์ใครที่แรมสูงความเร็วสูงนะครับปรับขั้นสูงไม่ได้เลยนะครับแล้วก็ frame rate เนี่ยนะครับ frame rate ก็ปรับสว่างมากนะครับความสว่างแล้วก็ frame rate สูงขั้นสูงเลยแล้วก็ shadow เปิดได้เลยนะครับแล้วก็ความชัดความคมชัดระดับสูงนั่นก็คือปรับขั้นสูงไม่ได้เลยนะครับผมส่วนการตั้งค่าลากยิงหัวเนี่ยก็คือแล้วแต่ใครจะปรับชอบแบบไหนนะครับส่วนเดี๋ยวพี่จะแปะตัวไอไว้ข้างบนนะครับสำหรับการตั้งค่ายิงหัวแบบพี่ RUOK นะครับผมก็มีหลายสูตรหลายคนเลยในช่องพี่นะครับก็อย่าลืมกดติดตามช่องพี่ไว้ด้วยนะครับผมแล้วก็ สำหรับใครที่ทำได้แล้วว่าลื่นนะครับทำได้แล้วว่าลื่นก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ออกไปให้เพื่อนๆได้ทดลองกันด้วยนะครับผมแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งช่องพี่ไว้ด้วยนะครับผมขอบคุณครับแล้วก็ประมาณนี้เลยนะครับผมไว้เจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ กราบสวัสดีครับจุ๊บจุ๊บ